โอ้มาแล้วครับผมเมนูสุดโปรด บักเง่ดิ
ตัวบักใหญ่
ตัวบักเง่ดิครับผม
ปลาตัวใหญ่
2 ตัวโลกว่า เนี่ย ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้กูสู้คนนะครับพ่อกับผมนะฮะ Peejaa นะครับนะแล้วก็
ผมครับน้อง Peejaa คือเก่าครับ
<laughs> มื้อนี้อยู่กลางตรงไหนตรงนาครับผมนะพากันมานี่นะมาเลาะทุ่งนะครับอยู่นานี่นะเขาเขียวๆมาจอบนกมาไล่นกนกมันกินเขา นกปากห้างลงเมื่อวานเนี่ยโอ้ยเขามุ่นเหมือนพี่น้องนะมื้อนี้ก็เลยกับน้องชวนกันมานะมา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  โอ้ยมื้อนี้เมนูแซ่บอยู่มื้อนี้ <laughs> พี่น้องมื้อนี้ครับผม โอ้มาแล้วครับผมเมนูสุดโปรด บักเง่ดิ
ตัวบักใหญ่
ตัวบักเง่ดิครับผม
ปลาตัวใหญ่
2 ตัวโลกว่า เนี่ย ต้ม2ตัว โอ้ยต้มใส่ดอกผักติ้ว นะครับดอกผักติ้วใบสมมง ต้นบ่ละ
อีกหน่อยนึง
เอา ป้าดพี่น้องนะผมบอกได้คำเดียวเลยนะว่า มื้อเนี่ยนะทีเด็ดเลยแล้วกันอันนี้ได้เป็นอัน ตำกุ้งนะเป็นแก้วกุ้งนี่ไหม นะเป็นแก้วกุ้งหน้าตำให้นะครับแซ่บๆมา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 
ข้าวเหนียวคือเก่าครับ
ข้าวเหนียวคือเอาฮ้อนบ่บ่ฮ้อน
บ่ฮ้อน
<laughs> บ่ฮ้อนแล้วมื้อเนี่ย
สวยแล้ว
มามามาพี่น้องมามา จำเปเขาก่อนไอ้อะ
สดน้ำกัน
จังไหน เพราะว่าถ้าต้มใส่พวกไอ้ดอกติ้วเนี่ยมันจะแซ่บ ตำแจ่วกุ้งใส่บักกอก แซ่บ ปลามันคือตัวใหญ่ใช่ปะ กระดูกบดไม่ได้ดอก ใหญ่โพด มือบิดเลย บิดมันออกเป็นท่อนเป็นท่อนเลย เนี่ยแบบนี้อ๋อ อันนี้เลือดมันนะเนี่ยเลือดมันอยู่เลยแซ่บ ช่วงนี้มันปลาไหลกำลังไหลเนาะเขาเจ้าสูบปลาแล้วเขาเจ้าไปแทง ปลาไหล เป็นไงครับวะ คำยังไง เปื่อยๆ ละมุนลิ้นขนาดอะ คักบ่
คัก
บ่แม่นสายเอ็นเบ็ดบ่ล่ะ <laughs> บ่แม่น ตกใจเบิดนึกว่าสายเอ็นเบ็ด นะหมองนี้แซ่บนะครับหมองนี้แซ่บเนี่ยเอาให้น้องกันแล้วกัน น้องมากินใส่ดอกเอาออกไว้ เอาเนี่ย หมองท้องมันแซ่บ
เคลียร์มึงกัน <laughs>
บ่มีดอก ช่วงนี้ยอดติวมันกำลังปง โอ้ มึงดูนะ
ใส่ปะ
แต่ว่าไอ้บ่กินดอก <laughs> มันโตใหญ่ครับผม แต่มันโตใหญ่แล้วกับผมก็ไม่ได้ทำความสะอาดมันเนาะก็บ่ต้องเอียงมากมายดอก แจ่วกุ้งก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
มันเยียดดังสิออกเลย
เป็นยัง
หางมันสีแง่ดัง
บ่
เออ
เกี่ยวบ่นี่
นะ
เกี่ยวอยู่บ่
เกี่ยวเลยเนาะ หางมันแซ่บ
เอาบ่
ผมรู้ว่าน้องกินไม่เป็นแน่นอนนะครับ ผมย่านมันเสียของ
มันอื่นได้ไปเลยบ่
งาน
บ่ค่อยกินนะ
ปลาตัวนี้มันนี่ดีเด้ ตัวนี้มันวะ เรื่องมือผม แง่บ่แง่ เนี่ยต้องหักเป็นท่อนแบบเนี้ย เอา กัดเป็นท่อนเลยอันนี้เลือดมันกินเลยเนี่ย
วางก่อน
ตัวนี้มัน ถ้าตัวแรกมันคือตัวนี้เนาะคือคักเนาะ
มัน
โอ้
ต่างกันเยอะเลยเนาะ
ป้าดพี่น้อง แซ่บ โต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  ปากเปื้อนมือเปื้อนก็บ่ต้องเอียงมากมายดอก มันเปื้อนได้เฮาไปล้างมือเอา เอาเลย มองแซ่บไปให้
ท้อง
แซ่บสุดแล้วแม่นท้องกันแหละ อิ่มไหมเขาเนี่ย
อิ่มละ
โอ้สะใจแห้งดีเนาะ แซ่บสุยางกุ้งก็แซ่บ ปลาไหลก็คัก เอา
อันนี้ก็ได้ไอ้โจ้เอาไปเลยด้วยนะ
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ปลาตัว
เสียบตัวอย่าง
ลมก็เย็นเว่อๆ สองตัวแล้วพอดีเนาะ
พอดี
ปลาตัว แก้วก็ไม่ได้เอามาตัดเอาขวดน้ำเนี่ยได้เลย ปาด
เห็นไหม
โอ้
เสียงยังเนี่ย
แสบพี่น้อง นะ มาวันนี้อยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาก็นะครับมาไล่นกนะไล่นกออกจากเขานะเพราะว่าช่วงเนี้ยมัน โมเมนต์ฤดูการเฮ็ดเข่านะมันเป็นเขาหน้าปังมันเป็นเขาหน้าปังมานี่ นกนะครับนกปากห้างมันมา กินหอย ย่างโกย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 อยู่นำทุ่งนาพวกเดี๋ยวพี่น้องก็เลยมาไล่มันครับผมนะบ่อยากให้มันมาเหยียบเขา นะพี่น้องครับบ่ต้องเอียงมากมายดอกอ้าวสุดท้ายก็นะครับเพียงแค่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับผมก็ถือว่าเป็นผู้สนับสนุนนะครับให้กับพี่จ้าแล้วก็ให้กับน้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะบ่ต้องเอียงมากมายดอกพี่น้องนะครับนะสิ่งใดที่พี่จ้าเฮ็ดแล้วขาดตกบกพร่องประการใดพี่จ้าก็ต้องขอโทษขออภัยหลายนะครับสิ่งใดที่พี่จ้าเฮ็ดแล้วพี่น้องมักพี่น้องมีความสุขพี่น้องเมืองแล้ว ได้ความเพลิดเพลินได้ความสนุกสนานนะกับพี่จ้าก็ ดีใจน้ำนะครับนะดีใจนะเขาสองคนก็มีความสุขเกือนเนาะ
แม่นครับ
สำหรับของเขาก็ด่าได้เด้แต่ว่าเบาๆก็แล้วกันพี่น้องนะครับด่าได้แต่ว่าเบาๆนะครับสเต็ปของพวกเขานะ
แม่น
ด่าได้แต่ว่าเบาๆบ่แม่นบ่ให้ด่าเลยด่าได้ครับผมบ่ได้ห้าม <laughs> โอ้คักหลายสองตัวพอดีบ่อิ่มบ่สองตัวเนี่ย
อิ่มอยู่นะ
แม่นบ่
นั่น
ปาดโถถือใจแฮงอีปลาไหลสองตัวนี่ประมาณโล3 ขีด นะครับได้มาพอดีพอดีนะครับก็เลยขึ้นอยากต้มนี่แหละนะบังเอิญก็เลยไปเห็นอันเนี้ย ดอกผักติ้ว นะดอกผักติ้วมันปงไหมนะครับก็เลยเอามาต้มใส่เนี่ยโอ้ยคักแน่พี่น้องอ่ะ สำหรับคลิปนี้ผมกับน้องขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้แหละครับผมสวัสดีครับ